ตุล
ราศีตุลค่ะ
ครับ
ชาวราศีตุลนะคะก็คือผู้ที่เกิดในช่วง 18 ตุลาคมจนถึง 16 พฤศจิกายนค่ะ
การงานของราศีตุล2ดาวไอ้ย
มาลุ้นเลย
เท่านั้นเอง
โอ้ยนี่นานๆเห็นทีนะฮะเนี่ยฮะ 2ดาวนี่ฮะการเงิน2ดาวไอ้ยา
ครับ
เป็นเพื่อนราศีเมษเหรอคะ
อะไร โอ้ทำไมเหรอ
<laughs> ไม่รู้ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องเลยนะดู
ความรักล่ะครับมันต้องมีดีสักอย่างนะเอานะไอ้ยอแหมพูดไม่ทันขาดคำเหลือแค่หนึ่งเอง
ตีคู่กับเมษมาเนาะ
แล้วสุขภาพล่ะ สโอยอ
ตุลนี่มาคู่กับเมษแต่รู้สึกว่าเมษน่าจะดีกว่าในเรื่องของการเงิน
นิดหน่อย
อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับโอ้โหแบบดูแล้วลมจับเลย
ใช
นะครับว่าเอ๊ะทำไมบางคนเขาทายราศีตุลดีบางคนอะไรอย่างนี้นะคือย้ำก่อนนะครับว่ามันมีเหตุผลของมันราศีที่พระราหูเข้าปีนี้มี2คนของราศีก็คือเมษซึ่งเป็นเจ้าภาพหลัก
่ ค่ะ
อ่า
ตุลเนี่ยเป็นเจ้าภาพร่วม แต่ปัญหาเนี่ยมันติดอยู่ตรงที่ว่าราศีเมษเนี่ยราหูเนี่ยเขาเป็นโชคลาภของเขา
อ๋อ
มันเลยทำให้การเงินราศีเมษเนี่ย
เขาเด่นขึ้นมา
มันโดดขึ้นมา
อ๋อ
นะครับแต่ตุลเนี่ยราหูไม่ได้เป็นโชคของราศีตุลมันก็เลยทำให้การเงินเนี่ยเหลือแค่2ดาวเพราะเดี๋ยวคนจะสงสัยว่าอ้าวเห็นราหูเข้าเหมือนกันทำไม
ทำไมไม่เหมือนกัน
ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันล่ะดังนั้นต้องฝากเตือนราศีตุลก่อนว่า
เอาเรื่องเตือนเลยดีกว่าให้ระวังเรื่องอะไร
นะครับ เรื่องเตือนก็คือเนี่ยจริงๆก็เตือนทุกเรื่อง
ค่ะ
นั่นนะฮะ
<laughs> เพราะว่ามัน2ดาวหมดเลย
ใช่
นะครับสุขภาพเนี่ยก็หลีกเลี่ยงแล้วกันนะอะไรที่เป็นอบายมุขทั้งหลายกีฬาก็สำคัญเหมือนกับราศี
ต้องทำยังไง
ค่ะ
เมษนะครับออกกำลังให้เยอะความรักได้ดาวเดียวเนี่ยมันเป็นบอกสิ่งที่บอกอย่างหนึ่งว่าปีนี้ไม่เหมาะกับการเริ่มต้นใหม่
แล้วถ้าเขามีคู่อยู่แล้วล่ะคะ
ต้องประคับประคองหรือถ้ามีโอกาสในการไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศจะดีหรือบางคนได้คู่ต่างวัยหรือมีความแตกต่างกันอันนั้นก็จะช่วยเหมือนลดความแรงของดวงดาวลงไปได้
อ่า
นะครับ ส่วนงานเนี่ยฝากนิดนึงจะคล้ายๆกับราศีเมษตรงที่ว่าการงานเนี่ยมันเหมือนกับถ้าคุณอยู่ในวงการพระราหูต่างประเทศออนไลน์หรือแม้กระทั่งบันเทิงนะงานเบื้องหลังทั้งหลาย2ดาวอาจจะกลายเป็น4ดาว
อ่าเพราะ
ถ้าคุณอยู่ในสายนี้
อยู่ในสายนี้แต่ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในสายนี้อย่างที่
อ่า
ค่ะ
บอกคือขายของคนในหมู่บ้านในซอยไม่ต้องใช้โซเชียลอะไรทั้งสิ้นเนี่ย
<laughs>
มันก็จะมีอยู่2ดาวแล้วก็เตือนเรื่องคดีความการฟ้องร้องเอาไปด้วย
ให้ระมัดระวังนะฮะเอาง่ายๆคือระมัดระวังแทบทุกเรื่อง
ครับ ครับ ใช่ทุก
ทุกเรื่อง
อย่าประมาทโดยเด็ดขาด
เรื่องครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ